แทบไม่ต้องสั่งเทค เพราะฉากสำคัญที่ย้อนเหตุการณ์การเคลื่อนพระบรมศพ และมีประชาชนเฝ้ารอตลอดสองข้างทาง ไม่ยากเกินที่นักแสดงกว่า ยี่สิบ ชีวิต จะเข้าใจความรู้สึกในวันแห่งความสูญเสีย การถ่ายทำละครซีรีส์เราเกิดในรัชกาลที่ เก้า ที่คนบันเทิงร่วมแรงร่วมใจมากันแบบไม่คิดค่าตัว ด้วยหัวใจเดียวกันคือการใช้บทบาทหน้าจอถ่ายทอดพระมหากรุณาธิคุณ ทั้งบี้สุกฤษฎิ์ โตโน่ภาคิน แดนบีม บี ทู บี รวมถึงนางเอกรุ่นพี่กวางกมลชนก ที่เคยแสดงละครเทิดพระเกียรติเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน แม้รอบนี้อาจด้วยวาระที่ต่างออกไป หากก็เป็นโอกาสสูงสุดที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคนเล่าเรื่องถึงพ่อหลวง ครั้งนี้รับบทแม่พิมพ์ของชาติ และได้ถ่ายทอดถึงความใส่พระราชหฤทัยของพระองค์ต่ออาชีพครูอาจารย์
จะมี dialogue หนึ่งของตัวละครครูจันทนาคนนี้ว่า พระองค์ท่านเนี่ยได้ฝากกับครูคนที่เป็นครูทุกคนว่าฝากลูกศิษย์ด้วย ฝากสอนให้เขาเป็นคนดี ครูจันทนาคนนี้เลยยึดมั่นในคำสอนนี้มาตลอด สิ่งที่กวางทำได้กวางเป็นนักแสดง เมื่อมีโอกาสที่กวางได้ถ่ายทอด เอ่อพระราชดำรัสของท่าน ก็คือการเล่นละคร นี่ครั้งนี้คือเรามาเล่นด้วยใจ ด้วยการอาสาที่จะมาถ่ายทอด ทำให้ดีที่สุด
ใช้เวลานัดหมายกันไม่ถึง สอง วัน รวมตัวนักแสดงมาด้วยจิตอาสา เป็นอีกวิธีการแสดงออกที่คนบันเทิงทำได้ หลายคนยอมรับว่าอาจไม่ทันได้เห็นช่วงที่พระองค์ทรงงาน หากอย่างน้อยการได้รับบทบาทและเป็นผู้ส่งสารถึงคนดู ก็ได้แง่คิดจากพระราชดำรัส และพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ถ้าให้มองท่านนอกจากพระราชกรณียกิจต่างๆแป้งมองว่าท่านเป็นต้นแบบที่ดีให้กับ ทุกๆคนในสังคมได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำการให้คนอื่นนะคะ ความมีเมตตา เรื่องพระอัจฉริยภาพวันนี้แป้งแป้งนับถือท่านมาก เพราะว่าท่านเป็นคนที่ คิดได้ในหลายอย่างที่แม้กระทั่งเราเรียนมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์เรื่องออกแบบหรือเรื่องอะไรเงี้ย เรายังคิดไม่ถึงด้วยซ้ำแต่ท่านสามารถคิดได้ดังนั้นแป้งมองว่าท่านเป็นคนที่ ใส่ใจในทุกๆอย่าง แล้วก็ทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง ดังนั้นแป้งทุกๆคนนะน่าจะยกท่านแป้งเชื่อว่าทุกๆคนแหละ ยกให้ท่านเป็นไอดอลในการ ดำรงชีวิตต่อจากนี้ไปแล้วล่ะ
อย่างเรื่องของผมเนี่ยเรื่องบ้านของพ่อก็คือ จะเป็นการตีความ ว่าเขาพูดถึงบ้านที่มีคนอยู่ข้างในนั้นแล้วก็แบ่งเป็นสองฟาก ทะเลาะกัน จริงๆจะพูดไปพูดมามันก็เหมือนประเทศไทย ที่เราก็ผ่านเรื่องราวที่ทำให้เราต้องทะเลาะกันแบ่งเป็นสองฝ่าย ด้วยความที่ไม่เข้าใจกันด้วย ด้วยเหตุผล ที่ต่างคนจริงๆแล้วก็ต่างที่รักประเทศ แต่รัก ในมุมมองที่แตกต่างกันทำให้มันมันปะทะกันอะไรเงี้ยครับผม ก็การเล่นละครเรื่องนี้มันก็ก็ก็ทำให้เราฉุกคิดขึ้นมาว่าเออจริงๆแล้ว ถึงเขาคิดต่างจากเราแต่จริงๆเขาก็อาจจะ เขาก็น่าจะรักประเทศชาติเหมือนกันไม่งั้นเขาก็ไม่ลุกขึ้นมาทำเพราะการทำอะไรแต่ละอย่างมันเหนื่อยนะแล้วอยู่ดีๆเราลุกขึ้นมาเพื่อจะมาเดินมาทำอะไรแบบเนี้ยมัน มันเหนื่อย ก็ต่อไปเนี้ย ในในละครก็จะพูดถึงว่าต่อไปเนี้ย เราไม่มีคนคอยห้ามแล้วเราไม่มีคนที่คอยบอกว่าทำอย่างนี้มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมต่อไปเราต้องคิดด้วยตัวเอง
ละครซีรีส์เราเกิดในรัชกาลที่ เก้า มีกำหนดออกอากาศในอีก สอง สัปดาห์หน้า ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการถ่ายทำให้ครบทุกฉากทุกตอน เนื่องจากมีนักแสดงหลายชีวิต โดยแบ่งออกเป็นซิทคอมสั้น สี่ ตอน และละครเทิดพระเกียรติขนาดยาวอีก สาม เรื่อง